ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วกับเกษตรบ้านนาพาเพลิน เกษตรวิถีบ้านๆ เกษตรในฮั้วในสวนนี่ครับ ตอนแรกนี่ก็จะเป็นการรดน้ำมะเขือครับ เป็นมะเขือ มะเขือผอยนี่ครับ ใส่สปริงเกอร์ ในช่วงปั่นน้ำกับเกษตรบ้านนาพาเพลินนี่ บรรยากาศช่วงแลง อากาศแดดกำลังอ่อนเนาะพี่น้องครับ ทักทายคือเก่าในเวลาคือเก่ากับเกษตรบ้านนาพาเพลิน สาระดีๆ พืชผักพลานามัยในการลดต้นทุน ในการปลอดสารพิษสารเคมีครับ มีแนวสิ่งดีๆ มาบอกพี่บอกน้อง หรือให้พี่ให้น้องได้เบิ่งวิถีบ้านๆ ของเกษตรบ้านนาพาเพลินเนาะครับเนาะ ช่วงแลงนี่ก็มีบรรยากาศในการรดน้ำผักให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ วิถีบ้านๆ ครับ ก็ช่วงแลงนี่ก็อากาศก็ดีแล้วครับ ก็จั่งใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ในช่องเกษตรบ้านนาพาเพลิน คนอีสานคือกันครับ ก็เป็นเด็กใหม่นะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำเลยครับเด้อ เกษตรบ้านนาพาเพลิน ชื่อช่องเลยครับ ครับ สวัสดีครับ